สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาการงานอาชีพ เราจะมาเรียนเรื่องการรีดเสื้อผ้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความสำคัญของการรีดเสื้อผ้า บอกวิธีการใช้อุปกรณ์ และการดูแลรักษาอุปกรณ์การรีดเสื้อผ้าได้อย่างถูกต้อง สอง สามารถรีดเสื้อผ้าได้อย่างถูกต้องตามกระบวนการ สาม นักเรียนใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานความสำคัญของการรีดผ้า การดูแลเสื้อผ้ามีด้วยกันหลายวิธี ซึ่งหนึ่งในนั้น คือการรีดเสื้อผ้า การรีดเสื้อผ้าเป็นการทำให้เสื้อผ้าเรียบดูมีความเรียบร้อย น่าสวมใส่ ช่วยส่งเสริมให้ผู้สวมใส่มีบุคลิกภาพที่ดี ดังนั้น เราควรจะต้องเรียนรู้วิธีการรีดเสื้อผ้า วิธีใช้อุปกรณ์ และการดูแลรักษาอุปกรณ์การรีดเสื้อผ้าให้ถูกต้องเหมาะสมด้วย อุปกรณ์ในการรีดเสื้อผ้าเตารีด อุปกรณ์ชิ้นต่อมา โต๊ะรองรีด กระบอกฉีดน้ำ ไม้แขวนเสื้อ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูขั้นตอนการรีดเสื้อผ้า ขั้นตอนการรีดเสื้อผ้า หนึ่ง ปรับอุณหภูมิเตารีดให้เหมาะสมกับชนิดผ้า แล้วนำผ้าที่จะรีดมาพรมน้ำให้ทั่ว สอง ทดลองความร้อนของเตารีดด้วยการรีดบนผ้ารองรีดก่อน หากความร้อนเหมาะสมกับชนิดผ้าแล้ว จึงเริ่มรีดผ้า สาม รีดผ้าทีละชิ้น โดยเริ่มจากส่วนเล็กๆของเสื้อผ้าก่อน เช่น ปกแขนตัวเสื้อ สี่ นำผ้าที่รีดเสื้อแล้ว ใส่ไม้แขวน จากนั้นจัดเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า ขั้นตอนการรีดเสื้อผ้า อย่างแรกนะคะ วิธีการรีดเสื้อนักเรียน หนึ่ง ปลดกระดุมเสื้อและพรมน้ำหรือน้ำยารีดผ้าให้ทั่ว ปรับเตารีดไปที่ความร้อนระดับกลางสูง สอง เริ่มรีดจากปกเสื้อ โดยวางปกเสื้อทับลงไปบนที่รองรีดจัดทรงแล้วรีดทั้งด้านหน้า และด้านหลัง สาม รีดบริเวณไหล่และแขนเสื้อ โดยใช้มือลูบให้เป็นทรงที่ต้องการก่อนรีด เริ่มรีดจากปลายแขนเสื้อไปยังไหล่ สี่ สำหรับเสื้อนักเรียนหญิงที่มีจีบที่แขน จัดจีบให้เป็นทรง ฉีดน้ำยารีดผ้าลงไปอีกครั้ง ค่อยๆ รีดทีละส่วน หรือใช้มือจับให้เป็นทรงขณะรีด ป้องกันจีบแตก ห้า บริเวณตัวเสื้อให้เริ่มจากรีดสาบเสื้อ หรือบริเวณที่มีกระดุมก่อน แล้วค่อยรีดตัวเสื้อทีละด้านทั้งด้านหน้า และด้านหลัง หก เสร็จแล้วนำไปแขวนกับไม้แขวนเสื้อ และจัดทรงให้เรียบร้อยอีกครั้งป้องกันรอยยับ วิธีรีดกางเกงนักเรียน หนึ่ง กลับด้านในกางเกงออกมา แล้วรีดกระเป๋ากางเกงก่อน สอง กลับด้านกางเกงอีกครั้ง แล้วพรมน้ำยารีดผ้าลงไป วางบนที่รองรีด แล้วจัดทรงกางเกงให้เรียบร้อย สาม รีดจากขอบกางเกงลงไป และรีดขากางเกงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วิธีรีดกระโปรงนักเรียน หนึ่ง พรมน้ำยาอัดกลีบกระโปรง และวางกระโปรงลงบนที่รองรีด สอง จับจีบกระโปรงให้เป็นทรง แล้วใช้มือหรือตัวหนีบช่วยจับจีบก่อนจะเริ่มรีดกระโปรงจากขอบกระโปรงช่วงเอวไปยังปลายกระโปรง โดยจัดจีบกระโปรงให้เป็นทรงและใช้มือลูบให้เรียบไปกับที่รองรีดก่อน แล้วรีดซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้จีบกระโปรงอยู่ทรง สาม รีดกระโปรงให้ครบทุกด้านแล้วนำไปใส่ไม้แขวนเสื้อ ต่อมาเป็นอุณหภูมิที่ใช้ในการรีดผ้าแต่ละประเภท ผ้าฝ้าย หรือผ้าลินิน ควรรีดด้วยความร้อนปานกลางถึงระดับความร้อนสูง ผ้าไหม ควรรีดด้วยความร้อนต่ำ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ผ้าขนสัตว์ควรกลับด้านในของเสื้อผ้าและรีดแบบไม่พรมน้ำด้วยเตารีดอุณหภูมิต่ำ ต่อไปผ้าคอตอน ควรรีดด้วยความร้อนปานกลาง ถึงระดับความร้อนสูง วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ หนึ่ง เตารีดวิธีการใช้ ใช้รีดผ้าให้เรียบ ซึ่งมีหลายชนิด เช่น เตารีดธรรมดา เตารีดไอน้ำ การดูแลรักษา หลังจากรีดเสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้อุ่น ใช้ผ้าชุ่มนุ่มๆ ชุบน้ำพอหมาดๆ เช็ดทำความสะอาดหน้าเตารีด สอง กระบอกฉีดน้ำ วิธีการใช้ ใช้ใส่น้ำหรือน้ำยารีดผ้าไว้ใช้สำหรับฉีดพรมเสื้อผ้าก่อนรีด การดูแลรักษา หากน้ำยารีดผ้าเรียบหรือน้ำในกระบอกหมด ให้ล้างทำความสะอาดก่อนเติมใหม่ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สาม โต๊ะรองรีด วิธีการใช้ ใช้ผ้ารองรีดคลุมโต๊ะรองรีดไว้สำหรับรองรีดเสื้อผ้า การดูแลรักษาหลังใช้งานความพับเก็บให้เรียบร้อย หากมีปลอกสวมไว้ให้ถอดออกมาซักเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สี่ ไม้แขวนเสื้อ วิธีการใช้ ใช้แขวนเสื้อผ้าที่รีดเสร็จแล้ว เพื่อให้เสื้อผ้ามีความคงสภาพเรียบร้อย การดูแลรักษาหลังใช้งานควรเก็บให้เรียบร้อยง่ายต่อการหยิบใช้งาน และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย